ฮัลโหลครับลูกค้าลูกค้าที่ซื้อหูกันสะบัดไปนะครับ ที่จะใส่พวก Hyper Pro นะครับ ตัวนี้จะต้องใช้ปากแจปากแบนหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องสอดเข้าไปในนี้ เดี๋ยวเราสอนวิธีการติดตั้งนะครับ เพราะถ้าเกิดลูกค้าจะใส่เลยแบบนี้นะครับ มันจะใหญ่ไปหน่อยนะครับ หรือว่าชิ้นงานบางตัวตัวนี้จะขนาดไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเกิดใหญ่กว่านะครับ ก็แนะนำให้คลายน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ปากแบนนะครับ เสียบเข้าไป เสียบไปอย่าให้มีเกินเข้ามาข้างในนะครับ เพราะว่า ตัวชิ้นงานตัวนี้จะสอดเข้าไปไม่ได้ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เสียบเข้าไป แบบนี้ครับ เพราะว่าตัวนี้จะห่างจะถ่างเพิ่มขึ้น โอเคครับ ลองดูครับ